งานแถลงข่าว
ได้ก่อนอื่นก็จริงๆค่ายของเราเป็นค่ายใหม่นะครับ ก็คือค่ายหายห้าวนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อที่ที่กรุณาเสียเวลาสละเวลาดีกว่าสละเวลามางานเล็กๆของเรานะครับ ก็เปิดค่ายอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับค่ายเพลงหายห้าวนะครับ ก็ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆสื่อแล้วก็ขอให้ช่วยติดตามค่ายเพลงของเราด้วยครับ
สำหรับค่ายเรามีคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างคะในการเลือกศิลปินปล่อยศิลปินออกมาแต่ละคน
จริงๆค่ายเรา base ดนตรีจะเป็นแนวร็อกส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าก็พยายามจับในส่วนที่เป็นร็อกที่มีผสมกับดนตรีประเภทอื่นอย่างเช่น folk rock pop rock อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีแบบว่าไปทางมีกลิ่นไปทาง soul อะไรแบบนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับเพื่อให้หลากหลาย แต่ว่าในความชอบของเราก็น่าจะเป็นแนวทางหลักที่เรามาใช้ในการเลือกศิลปินเข้าค่าย
และปัจจุบันตอนนี้ที่เดี๋ยวเราจะเตรียมปล่อยศิลปินแต่ละคนออกมาตอนนี้เรามีกี่คนแนวยังไงบ้าง
จริงๆ ตอนนี้เราเรา release ไป ตั้งแต่วันที่เริ่มเลยจนถึงวันนี้เราทำมาแล้วหนึ่งปีครับ ก็ทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆ แต่ว่าวันนี้ก็ได้ฤกษ์ที่ดี ก็รู้สึกว่าอยากจะมาบอกให้พี่ๆ ได้รู้จักกับพวกเราว่าเราเป็นใครแนวเพลงของเป็นยังไง เราในบ้านเรามีศิลปินอยู่ตอนนี้หกวงละก็ก็ก็เลยมา ป่าวประกาศสักหน่อยครับผม
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับที่พี่มากันเยอะแยะมากมายแล้วก็ ความจริงก็คือตื่นเต้นครับน้องๆหลายคนก็นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาโชว์นะครับแต่คือน้องๆตื่นเต้นมาก พี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมความจริงแล้ว ใช่
ก็ในในส่วนในส่วน feedback ของเพลงแต่ละวงที่ทำมาครับก็ มีสองสามวงที่มีติดชาร์ตอันดับสองอันดับสามในในคลื่นที่อาจจะเป็นเหมือนคลื่นตอนนี้เป็นคลื่น Cat Radio หรือว่าจะเป็นคลื่นคลื่นอินดี้อะไรประมาณอย่างนั้นครับ ก็เราก็ความคาดหวังก็คงอยากจะพยายามทำให้น้องๆเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น ก็ฝากพี่ๆสื่อช่วยฟังเพลงดันเพลงของพวกเราด้วยนะครับผม
ในส่วนของโปรเจกต์ปีหน้าทางค่ายวางแผนยังไงไว้บ้างคะอยากให้
ก็ ในปีหน้าก็จะมีงานใหญ่นะคะ ปกติก็คือจะเป็นงานแคมป์แต่ว่าปีนี้เรา ขยับมาเป็นการเปิดค่ายก่อนนะคะ ในปีหน้าก็จะเป็นการเปิดงานแคมป์เหมือนเดิม จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ในปีที่ห้าโอเค ค่ะ
จริงๆเขาบอกว่าเราก่อนที่เราจะทำมาเป็นค่ายเพลงนะครับเรามีจัดเหมือนเป็นอ่าเป็น community ของเราอยู่แล้ว เราทำเป็นเรียกว่าเป็นงานหายห้าวแคมป์มาต่อเนื่องเป็นสี่ปีแล้ว แล้วก็มีคนที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกปี โดยปีล่าสุดเนี่ยเราเราสามารถ draw คนไปที่ต่างจังหวัดได้เกือบพันคน เพราะงั้นในปีนี้พอมันเป็นมันในรูปแบบค่ายเราก็เลยอยากจะเอาไอ้บรรยากาศแคมป์แบบนั้นอ่ะกลับมาใน in town มาจัดในเมือง ซึ่งทำให้คนเดินทางง่ายขึ้น แล้วก็เราก็เลยใช้โอกาสเนี้ยในการบอกเพื่อนๆหรือแฟนเพลงของเราด้วยว่าเอ้ยเราทำมันเป็นรูปแบบของค่ายเพลงแล้วนะอย่างเงี้ยครับ
โปรเจกต์ที่ว่านี้เราได้มีการคิดในเรื่องของสถานที่หรือว่าเล็งไว้บ้างหรือยังว่าจะจัดโซนไหนอะไรยังไงบ้าง
จริงๆแคมป์สองสามครั้งที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบ ต่างจังหวัดครับแต่ว่าก็จะไม่ได้เดินทางไกลมากอย่างเช่นมีเรามีสุพรรณบุรีราชบุรีมีสระบุรีตอนนี้เราก็มีมองมองนครนายกไว้อย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นบรรยากาศของแคมปิ้ง
สระบุรี
คล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิม
ชิว
เพราะว่าเหมือนด้วยด้วยฐานแฟนเพลงแล้วก็ด้วยด้วยแฟนคลับของวงแต่ละวงประจำเนี่ยก็น่าจะมีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกันประมาณนั้นครับชอบแคมปิ้งชอบ อะไรลุยๆ
ๆใช่ การเดินทาง
ใช่ครับ
อยากให้ฝากค่ายเพลงของเราหน่อยค่ะรวมไปถึงว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากจะตามติดตามกิจกรรมผลงานเพลงในสิ่งของค่ายสามารถตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ ฝากผลงานนะครับปีนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับผมตอนนี้เร่งทำเพลงนะครับเพื่อปีหน้าต้นปีจะได้ทยอยปล่อยนะครับผมเป็น หลายๆวงของเรานะครับวันนี้ก็ ความจริงในงานวันนี้มีเพลงที่ยังไม่ได้ถูก record แล้วก็มาจะเล่นแบบเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับของแต่ละวงดูด้วยนะครับก็ปีหน้าก็คือวางแผนว่า จะทำอัลบั้มนะครับรวมเป็น แล้วก็ปล่อยไป ก็ติดตามพวกเราได้ที่ นะครับ เพจ HighHow นะครับผม highhowofficial นะครับใน ยูทูบ หรือว่า
ทุก
ทุกแพลตฟอร์มใช่
แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยครับ
ชื่อเดียวกันครับ
ใช่ รวมถึงถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของศิลปินในค่ายของเราแล้วบางคนยังไม่รู้ว่าเอ้ยวงนี้อยู่กับหายห้าวด้วยเหรอนะครับก็ของเรานะครับก็จะมีอ่ามีบริกรนะครับก็เป็นวงของของวาเป็นเจ้าของค่ายเองด้วยนะครับแล้วก็จะมี ToothpasteSundown ครับเป็นแบบน้องบูมนะครับก็เสียงดีอยู่แล้วก็มีวง KNOBB นะครับมีโจรลอยนวลนะครับก็อันนี้เผื่อใครที่รู้จักอยู่แล้วก็อยู่กับหายห้าวนะครับแล้วก็ ก็จะมี มีวง KNOBB นะครับวง KNOBB นะครับก็เป็นห้าคนหนุ่มหล่อเสียงดีนะครับแล้วก็ที่กำลังจะเปิดตัววันนี้เลยนะครับก็เป็นเจ็ดหนุ่มแรปเปอร์นะครับหน้าใหม่นะครับแต่ว่าสไตล์นี่ฉูดฉาดแน่นอนก็มาเป็น band แรปเปอร์เจ็ดคนครับก็
ก็มีวง
มีวงผู้หญิงล็อกๆอีกหนึ่งวงนะครับก็เป็นผู้หญิงที่ว้ากได้อย่าง Middleway นะครับก็จริงๆทั้งหกวงของบ้านเราก็ฝากติดตามได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยครับผม ไปครับ